สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องอิสานบ้านนาของเราจะพา ท่านผู้ชมไปดูการทดลองระบบน้ำโซล่าเซลล์จากร้านชาตรีการเกษตรนะคะ ส่วนตัวแผงโซล่าเซลล์ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั้นเราใช้เป็นแผงโซล่าเซลล์ mono นะคะ ใช้ปั๊ม submerse อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์จ้า น้ำที่อยู่ในถังที่เห็นไหลอยู่นั้นก็คือเราใช้ทั้งหมด หก แผงนะคะทุกคน ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ที่ให้ไว้ต้นคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวที่ใช้แผงเดียวกันนะคะ ว่าน้ำจะออกมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับตัวด้านซ้ายที่เราเห็นน้ำไหลอยู่นะคะ เราเปิดใช้แค่หนึ่งแผงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชม แค่แผงเดียวก็เลิศมากแล้วนะคะทุกคน ส่วนท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ที่ให้ไว้ต้นคลิปได้เลยจ้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ